I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่แอป PicsArt นะครับ เออ ผมลืมทำอัปเดต สองพันยี่สิบ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาจัดไปนะครับ สองพันยี่สิบ เพิ่งอัปเดตเมื่อ หนึ่ง สัปดาห์ที่แล้วเองนะครับ PicsArt อัปเดตบ่อยมากนะครับ แล้วคนที่มาดูคลิปผมเมื่อปี สอง ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ฟังก์ชันเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ เขาก็มาถามว่า เฮ้ย ตัวนี้ไม่มี ตรงนั้นไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับ อัปเดตแน่นอนนะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะจ๊ะ ผมขออธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันเยอะมากนะครับนะครับอ่ะ เปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นหน้าโปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์ของของคนที่โพสต์อ่ะ เออ มันจะอยู่หน้านี้หมดเลยนะครับเนี่ย ส่วนด้านหน้าเนี่ย มันก็จะมี replay ไหมครับ เห็นคำว่า replay ไหม replay ก็เป็นคำสั่งแบบ เนี่ย อย่างเงี้ยเขาแต่งรูปโดยการใช้ฟิลเตอร์ตัวไหน แล้วก็สติกเกอร์ตัวไหนเนี่ย มันก็จะถูกบันทึกไว้ เวลาเรากดใช้แบบเขา ก็จะเป็นแบบเขาเลยนะครับ สมมติผมใช้รูปผม เนี่ย ผมก็จะมีหน้าผมแล้วก็มีหัวใจมี เนี่ย แบบเขาเนี่ย แปะแบบเนี้ย เออ นะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้ว ไปลองไล่ดูนะ มันดีตรงที่ว่าเราจะทำให้เราแต่งรูปแบบชาวบ้านเขาได้อย่างง่ายดายกว่าเดิม จบนะครับ สั้นๆ เข้าไปดู ชอบของใครก็กดเข้าไปดู เนี่ย แล้วถ้ามีคำสั่งเนี่ย ตัว play แล้วก็หมุนๆแบบเนี้ย อันนี้คือ replay กดเข้าไปใช้ได้นะครับ โอเค ผ่านไปนะครับ อ่ะ อันนี้หน้า home นะครับ ต่อมา อันนี้คือเมนูด้านล่างนะ แถวล่างนะ อันที่สองนะครับ ก็เป็นพวกรูปภาพนะครับ แฮชแท็ก การค้นหานะครับ สามารถค้นหาตามแฮชแท็กได้ เลือกรูปได้นะครับ อ่ะ ไปศึกษาเอาเองนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่น มันเป็นรูปชาวบ้านเขาครับ ส่วนอันที่สามก็คือเลือกกระดาษนะครับ เลือกรูปภาพมาแต่งนะครับ ผ่านก่อน อธิบายอีกสองอันก่อนนะครับ ก็คือไอ้ถ้วยรางวัลนะครับ ก็คือการประกวดนะครับ เขาจะมีการประกวดนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะครับ เราสามารถเข้าไปแจมเขาได้นะครับ ซึ่งผมไม่เคยเลย ผมก็ไม่มีความรู้นะครับ ต่อมาโปรไฟล์เรานะครับ อันนี้โปรไฟล์ผมเองนะครับ ผมก็ทำ replay ไว้ด้วยเหมือนกันนะครับ อ่ะ ผ่านนะครับ ไปตรงกลางเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะ อธิบายด้านบน คำสั่งด้านบนนะครับ ค้นหา ค้นหารูป ค้นหานู่นนี่นั่นได้นะครับ แล้วก็ภาพถ่ายที่ฉันอัปโหลดก็คือรูปของเราทั้งหมดนะครับ ในเครื่องเรานะครับ วิดีโอนะครับ ก็วิดีโอในเครื่องเรา มันสามารถ retouch วิดีโอได้ ผมรีวิวไว้แล้วนะครับ อันนี้ replay ก็คือ replay ที่เราทำไว้นะครับ ภาพตัดปะนะครับ อ่าตัดปะก็คือตารางแบบนี้ที่ผมทำไว้ นะครับ สามารถเลือกได้มีสามแบบ ตารางฟรีสไตล์ กรอบภาพนะครับ คล้ายๆแอปอื่นนะครับ ไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ template นะครับ เขาจะมี template สำเร็จรูปให้เราเล่น ลองกดไปดูอ๋อ template นานจัง อ่ะผ่านไปแล้วกันนานนะครับ อ่ะเลือกตรงนี้ก็ได้ นี่ ฤดูร้อน กดเข้าไป summer เอาช้านะครับ ช่างมัน ผมผ่านแล้วกัน มันไม่มีอะไรหรอกครับ ก็คือกดเข้าไปก็จะเป็น template ให้เราใช้ของเขา แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าเน็ตผมช้าวันนี้กดไม่ขึ้นนะครับ ผมไม่ไม่อยู่กับมันนานนะ โอเคผ่านนะครับ กล้องนะครับ อ่าคำสั่งกล้อง อ่ากล้อง ถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องวิดีโอ กล้องถ่ายภาพ ไลฟ์สติ๊กเกอร์ได้นะครับ แบบนี้ เดี๋ยวไว้มาลงรายละเอียดให้ดูนะครับ อ่าแล้วก็ภาพวาดนะครับ ภาพวาดก็คือเนี่ยเราสามารถเลือกกระดาษเปล่ามาได้นะครับ เราจะเลือกแบบสร้างใหม่หรือว่าเลือกจากผืนผ้าใบก็ได้นะครับ background นะครับ ผ่านเลยแล้วกัน อันนี้ background ก็คือของชาวบ้านเขานะครับ ไอ้ที่มีรูปมงกุฎเสียตังค์ผ่านไปนะครับอ้อคนที่ถามว่าแอปนี้ฟรีหรือเสียตังค์นะครับ ก็คือ มันจะมีบางฟิลเตอร์ บางสติกเกอร์ เสียตังค์นะครับ อย่างมันจะมีคำว่ามงกุฎบอกแบบเนี้ยคือเสียตังค์ก็ไม่ต้องเลือกนะครับ อันไหนที่เสียตังค์ก็คือเราจะกด save ไม่ได้ นอกจากเราต้องกดซื้อนะครับ จบนะ ต่อมาภาพถ่ายฟรีนะครับ รูปชาวบ้านเขานะครับ ใช้ได้ แล้วก็ พื้นหลังนะครับ เราอยากได้พื้นสีเดียวๆแบบเนี้ย สีเดียว สีแดง สีพื้นแบบเนี้ย เลือกได้นะครับ โอเค ผ่านไป เราจะอยู่ในโหมดของการเลือกรูปมาแต่งกันแล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายหน่อย อ่ะ เลือกรูปนี้มาแต่ง อ่ะ เลือกรูปนี้มาแต่งนะครับ ภาพถ่ายของฉันนะครับ คำสั่งนี่มีเท่านี้นะครับ แต่ก็เยอะใช้ได้นะครับ กู้ โกนะครับ ไม่ใช่กู้ โกเนี่ย คำสั่งเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องไปกดเลยนะครับ แค่นั้นเอง อย่าไปยุ่งนะครับ เครื่องมือนะครับ อ่ะ กดเข้าไปเครื่องมือ เครื่องมือมีตัดรูป ตัดรูปฟรี รูปร่าง crop การกระเจิง โคลน ถอดออก อันนี้ก็ เสียตังค์นะครับ ยืด การเคลื่อนที่ การคัดเลือก เส้นโค้ง สี เพิ่ม ปรับโฟกัสแบบ Perspective ปรับขนาด พลิกหมุน โอ้โห เยอะมาก อธิบายไม่หมดนะครับ ตัดรูปก็คือ crop นะครับ ตัดรูปฟรีก็คือ die cut นะครับ เราก็ระบาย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 แบบนี้นะครับ หรือว่าเราเลือกสำเร็จรูปตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะตัดให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวสำเร็จรูปให้ดู สำเร็จรูปอันนี้น่าจะเป็นภาพพื้นหลังหรือเปล่า อ่ะ ตัดให้แล้ว อันนี้ตัดพื้นหลังออก หรือตัด เออ ตัดพื้นหลังออกนะครับ เน็กไป อ่า เห็นไหม <laughs> ตัดเราออก ผิดผิดผิดนะครับ เดี๋ยวเลือกอันใหม่ ต้องเป็น เอ่อ บุคคลก็ได้เหรอ เน็กไปดิ เออ เนี่ย ตัดเราไว้ ตัดมือเราตัดอันนี้ไว้นะครับ เออ ผมรีวิวไว้แล้ว ลองเข้าไปดูแล้วกัน ผ่านนะครับ คำสั่งพวกนี้ผมเคยรีวิวไว้หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับ อ่า รูปร่าง crop นะครับ อ่า ก็ crop แบบเป็นสัดส่วนแบบนี้ วงกลมหัวใจแบบนี้ อย่างเงี้ย การ crop นะครับ ผ่านไปนะครับ ก็ การกระเจิงนะครับ การกระเจิงก็ระบาย แล้วก็ให้มันกระเจิงไป เนี่ย กระเจิงแบบเนี้ย เออ ผ่านนะ เร็วๆไปเร็วนะครับ มันเยอะนะครับ โคนนะครับ โคนก็คือก๊อปรูป ดูดสี ปึ๊บ ระบาย ก๊อปมาอีกอันหนึ่งแบบนี้ อันนี้คือการโคนนะครับ ผ่านไป ก็ไปที่ยืดเลย ยืดก็สัดส่วน ยืดสัดส่วน เนี่ย เอามือถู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 แบบนี้ ขยายหดนะครับ ลองดูนะครับ ผมขออนุญาตผ่าน แล้วก็กลับมาอีก การเคลื่อนที่นะครับ อ่ะ อันนี้มันให้ตัดแล้วก็ดึง เนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้ การเคลื่อนที่ เวลาเราทำรูปเงาอะนะครับ ผ่านเด้อ ต่อมา การคัดเลือกก็เหมือน selection ใน Photoshop อะ คัดลอก เนี่ย ปึ๊บ อย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นนะ งงแน่นอนนะครับ ต้องลองศึกษาลองมั่วดูนะครับ แล้วก็เส้นโค้งก็ปรับเคิร์ฟนะครับ ปรับแบบนี้ อ่ะ ผ่านไป ก็ผมว่าผมจะข้ามนะ แต่ อ่ะ เราปรับไปเรื่อยๆ เพลินๆ อ่ะ นี่ปรับสีสำเร็จ ปรับแบบละเอียดนะครับ เลือกปรับเอาได้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เพิ่มนะครับ เนี่ย ก็เป็นสีเหมือนกัน การอิ่มตัวนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แล้วก็ปรับโฟกัสแบบ นี่ ก็คือการเบลอนั่นแหละนะครับ ผ่าน แล้วก็ perspective ก็ทั่วไปนะครับ ยืด ซ้ายขวา ผ่าน แล้วก็ปรับขนาด นี่ สามารถเลือกปรับไซส์ได้ เฮ้ย รูปนี้รูปใหญ่นะเนี่ย สามพันเก้าร้อย นะครับ ผ่าน แล้วก็พลิกหมุน พลิก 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 อ่ะ โอเค ผ่าน โอ้ย กว่าจะจบเครื่องมือนะครับ ต่อไป เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อยู่ตรงนี้ครับนี่ตัวตรงนี้ มีหลายอันนะ มีอันนี้คือที่เราใช้ไว้ ฟิลเตอร์ ที อาร์ วาย คือเสียตังค์ช่างมันไม่ต้องสนใจ เอฟ เอ็กซ์ คือ เอฟเฟกต์ นะครับมีเสียตังค์ด้วย Canva เคยแบบ Canvas ก็คือแบบทำเนี่ยหน้าให้มันบิดบิดเบี้ยวแบบนี้ ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ ใช้ได้อันเดียวที่ฟรีนะครับ สเก็ตใช้ได้อันเดียวที่ฟรีนะครับ ก็คือทำเส้นลายเส้นออกมา ไม่ชัดก็คือทำเบลอร์นะครับ เบลอร์หลายแบบนะครับ อย่าลืมว่าทุกตัวเวลาเราเลือกอ่ะไอ้ด้านบนจะมียางลบ ยางลบปากกากับพวกนี้นะครับ สามารถเลือกได้นะ ให้มันเบลอตรงไหน ต้องลองเล่นดูนะครับ ยางลบก็ใช้ได้ ปากกาใช้ได้นะครับ ลองดูนะครับ ผมไม่ลงลึกนะจ๊ะ โอเค ก็ ก็มีอะไรอีก มี มีเมื่อกี้อะไรสเก็ตไม่ชัดไปแล้วใช่ป่ะ ศิลปะนะครับ เป็นทำภาพแบบบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวนะครับ เวทมนต์นะครับ ใส่เอฟเฟกต์ภาพ แบบนี้ ลองเล่นดูนะครับ ต่อไป pop art ก็เป็นสีแบบสดใสแบบนี้นะครับ ทุกอันสามารถเลือกเข้าไปแล้วก็ปรับละเอียดเพิ่มเติมเลือกการซ้อนได้นะครับ แล้วก็ต่อไปบิดเบี้ยว บิดเบี้ยว บิดเบี้ยว เซนเซอร์นู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ ลองเล่นนะครับ กระดาษ นี่มีกระดาษแบบนี้ สี ก็เลือกสีนะครับ ปรับสีได้ ดูสีได้นะครับ อ่า ผ่านไป อย่างเหนื่อย ล้าเหลือเกินนะครับ เอฟเฟกต์หมดแล้วเนาะ โอเค หมดแล้ว โอเค แล้วก็ตกแต่งให้สวย ก็เป็นเหมือนแบบแต่งหน้าทำผมนะครับ ปรับ auto แบบเนี้ย โอ้ แต่อันนี้มันไม่ใช่ใบหน้า มันดูไม่ออกนะครับ เพื่อลองเล่นดูอย่างเงี้ย เลือกได้นะครับ สีผิว อ่ะ สีผิวอย่างเงี้ย เลือกสีผิวแล้วกดปุ๊บ แหม แม่มือดำขึ้นเลยไหม เลือกสีได้ วิธีใช้ก็กดนำไปใช้แล้วก็กดเซฟแค่นั้นนะครับ ผ่านไปแบบเหนื่อยล้า แล้วก็สติกเกอร์ เอาเคยบอกแล้ว สติกเกอร์ก็คือเอาสติกเกอร์มาใช้ในรูปของเรานะครับ สามารถค้นหาตรงนี้นะครับ หรือว่าเลือกจากแฮชแท็กตรงนี้นะครับ หรือว่าไล่เลือกจากตรงนี้ก็ได้ ถ้าเป็นมงกุฎคือเสียตังค์นะครับ เมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็คือที่เราใช้ล่าสุดนะครับ สติกเกอร์ของฉันก็คือที่เรา die cut ไว้นะครับ มันจะอยู่ในคัตเอาท์แบบนี้ ผม retouch ไว้ ผมแปะไว้นะครับ ซื้อแล้วก็จะมีบอกนะครับ พรีเมียม อันนี้คือเสียตังค์นะครับ ผ่าน ต่อไปตัดออก ตัดออกก็คล้ายๆกับตัดอันเมื่อกี้เหมือนกันเลยนะครับเลือกบุคคลอย่างเงี้ย ปึ๊บกดบันทึกมันก็จะเป็นสติกเกอร์เรียบร้อยนะครับถ้าตรงนี้ระบายไม่ละเอียดก็ระบายเพิ่มแบบนี้ แอปมันเออมันประมวลผลไม่เสร็จ อย่างเงี้ยระบายเพิ่มลบแบบเนี้ยแล้วก็กดบันทึกเสร็จแล้วมันก็จะไปอยู่ในสติกเกอร์เมื่อกี้นะครับผ่านจ้ะ ก็เอ่อ ข้อความพิมพ์ข้อความได้นะครับ ปกติไม่มีอะไรมากพิมพ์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  แล้วก็เลือกนะครับเนี่ยเลือกตรงนี้เลือกฟอนต์เลือกอะไรตรงนี้ นะครับ มีปรับฟอนต์มีปรับสี มีซ้อนนะครับ มีเส้นนะครับ มีความทึบ มีเงาอ่ะมีพัฒนามีเงามาด้วยเห็นปะปึ๊บ ความห่างนี่เลือกความห่างให้ด้วย โอ้โหโคตรเท่ ผ่านจ้ะ ต่อมาเพิ่มภาพถ่ายนะครับเลือกรูปมาซ้อนเพิ่มนะครับ แบบนี้ ตู้ดิง แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ได้ crop ได้ แบบนี้ ปุ๊บอย่างนี้ ใส่เอฟเฟกต์ได้ซ้อนได้ ใส่เงาได้นะครับลองเล่นดู นะครับ ผมชำนาญมากแอปนี้แล้วก็พอดีนะครับ เราจะโพสต์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งใช่ไหม เราก็ต้องใส่ขอบนะครับไม่งั้นไม่พอดีสามารถ เลือกพื้นหลังเป็นสีสีได้หรือว่าใส่ รูปภาพ background ของเขาได้นะครับ ใส่เงาได้ด้วยไม่รู้ใส่ทำไมนะครับ นี่ ปุ๊บเบลอก็ได้อ่าลองเล่นดูนะ เลือกสัดส่วนได้ด้วยนะครับ ผ่านจ้ะ แล้วก็เอ่อ แปรงแต่งหน้า แปรงแต่งหน้าเนี่ยนี้คือการระบายนะครับ เลือกระบายปิ้ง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  นะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่อันแรกเป็น เส้นธรรมดา เส้นปะอ่ะนี่เส้นเส้นเส้นปะปั๊บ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  เส้นจุดจุดจุดเป็นเลเซอร์นะครับเลือกสีได้ ต่อไปเส้นที่เป็นแบบนี่หัวใจหรือว่ารูปแบบที่เขาทำมาให้แบบนี้ก็ทำได้ ปึ๊บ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 อันนี้อยู่ที่ create อันนี้ยังลบก็ลบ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  นะครับผ่านไปอย่างรวดเร็ว นะครับ ต่อมา ใกล้แล้วใกล้หมดแล้ว ใส่ขอบนะครับ เลือกขอบได้นะครับ เลือกสีได้ เลือกสีได้ ลองดูนะจ๊ะอ่าเอาผมเอาสีเดียวกันทำไม เอาเอาใหม่เอาใหม่ อย่างเงี้ย ภายนอกภายในเลือกเอานะครับขออนุญาตผ่าน หน้ากากก็คือการซ้อน จุดิง จุดิง ซ้อนปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ มีปริซึมก็มีนะ ที อาร์ วาย ไม่ต้องเลือกนะ เสียตังค์ ปุ๊บ ปุ๊บ bokeh ก็มีนะ ปุ๊บ ลองเล่นดูนะครับ ทุกอันสามารถปรับละเอียดได้อีกนะครับ ลองเล่นดู ปรับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หมุนได้ ซ้อนได้นะครับ ทุกอันสามารถเล่นได้หมด อันนี้คือความสุดยอดของแอปเขานะครับ แล้วก็วาดนะครับ วาดก็คือเอาไปแต่งอีก เลือก layer มาเพิ่มแบบนี้นะครับ ก็ เวลาเราทำงานกับ layer อื่นๆ ทำไมเราต้องมี layer นะครับ ก็คือเวลาถ้า layer ที่เราทำเราอยากจะลบ หรือเราอยากจะไม่ใช้ แล้วก็เอาทิ้งได้อ่ะสมมุติว่าเราจะ ระบายสีอย่างเงี้ย เขียนข้อความ โอ้โห แปรงนี่ก็เล็กมาก เดี๋ยวปรับก่อน เนี่ย ห้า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 อย่างเงี้ย อุ้ยจะทำเสีย ก็คือเราแค่ปิดตา layer บนนะครับ มันก็หายไปแล้ว อย่างเงี้ย หรือเราลบทิ้งมันก็หายไปแล้วนะครับ เออ layer เนี่ยมันช่วยให้เราทำงานง่ายนะครับ ไม่ต้องแบบ มันแก้ไขได้ตลอดเวลานะครับ อ่า มันสามารถเนี่ยเลือก ฟังก์ชันเนี่ยเพิ่ม ลบ เพิ่ม ลบ คำสั่งคัดลอกผสานขัดได้หมด ซ้อนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเอ่อตัวหนังสือ เลือกเอ่อ วงกลมสี่เหลี่ยม ซ้อนรูปภาพ ซ้อนสติกเกอร์ได้นะครับ อันนี้ผมสอนไปบ่อยมากนะครับ ลองเข้าไปไล่ดูนะครับ ขออนุญาตผ่าน เดี๋ยวมันจะยาว แล้วก็วาดไปแล้วนะ เลนนะฮะ เลน เลน อันนี้ก็เป็นแบบซ้อน ชิงแบบนี้ ฟืบ ซ้อนเป็นแสงแบบนี้ ปึ๊บ ปรับสีได้ ปรับซ้อนได้ เบนได้นะครับ ผ่านเลยแล้วกัน รูปร่างหน้ากากนะครับ อ่า เป็นการซ้อน สมมุติเราจะซ้อนเป็นรูปหัวใจ ทึบแบบนี้ อ่า ได้ด้วย ขยับได้ด้วยนะครับ หรือว่าเลือกพื้นหลังเป็นสีก็ได้แบบนี้ นะครับ เลือกรูปแบบอื่นก็ได้ เป็นวงกลมแบบนี้ มีเยอะนะครับ ซ้อนได้ อ่า ซ้อนอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ นี่ อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขยายได้ไหม อ่า ขยายได้นะครับ เลือกเป็น อ่า ลายเส้นของเขาก็ได้ ลายเส้น ปึ๊บ นี่ โอ้ อันนี้เสียตังค์ อ่ะ ช่างมัน ลอง ลองเล่นดูแล้วกันนะครับ ผม ลงลึกมากเดี๋ยวมันจะนาน อ่ะ มียังลบด้วยเนี่ย ยังลบ ปึ๊บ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  ยังลบ ลงลบ ปึ๊บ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  ลบได้ไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ลบได้นะครับ เราปึ๊บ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  อ่ะ ผ่านแล้วกันนะครับ ขออนุญาตนะ คลิปนี้ต้องเร็วหน่อย นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ เอ่อ เมื่อกี้หน้ากากนะ ต่อไปกรอบนะครับ เลือกกรอบได้ อันนี้ถ้าจะเสียตังค์นะครับ กรอบก็มีอันฟรีเหมือนกันนะ อย่างเงี้ย birthday นะครับ นี่สวยเลย เออ น่ารักนะครับ อ่ะ ทิ้งไปก่อน ต่อมาสุดท้ายคำบรรยาย ใส่เอ่อบอลลูนนะครับ เรียกบอลลูนใช่ไหม ปุ๊บ พิมพ์ข้อความ ห้า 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 ถูกไป นี่ ใส่ข้อความ เวลาจะพลิกกลับก็กดอย่างนี้ ปึ๊บ ปีกผม ผมกดอย่างนี้ ไม่รู้มันกดอย่างอื่นได้ไหม นะครับ เลือกฟอนต์ได้ ปึ๊บ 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 นะครับ เลือก เอ่อ เติมแถบสีก็ได้ อันนี้จะเป็นสำเร็จรูปของเขามีอยู่ สามสี่ สีให้เลือกนะครับ ซ้อนได้นะครับ มีอะไรอีกไหม หมดแล้วนะครับ อ่า หมดแล้ว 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 อันนี้ก็เลือกเนี่ย ตัวเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ลองเล่น ลองเล่นนะครับ ยกเลิกไป หมดยัง หมดแล้ว เย่ ต่อไปถ้าเราโอเคกับรูปนี้แล้วนะครับ รูปนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมแต่งอะไรซะหน่อย อ่ะ เราจะเซฟก็กดนำไปใช้นะครับ แล้วก็ถัดไป แล้วก็กดบันทึกนะครับ ผมขออนุญาตผ่านไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าฟิลเตอร์บางตัวนะครับ ผมเคยรีวิวไว้แล้ว มันก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันก็มีเพิ่มมาเยอะนะครับ โอเค ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ คลิปนี้สวัสดีครับ